ในยุคที่สังคมไทยมีความเห็นต่างทางการเมืองกันอย่างรุนแรง ภูสูงตามแนวชายแดนไทยลาว หลายๆแห่งทางภาคเหนือและภาคอีสาน ถูกจับจองเป็นฐานที่มั่น เพื่อจับปืนต่อสู้กับรัฐค่ะ อย่างภูลังกา ผาช้างน้อย ก็คือสถานที่ที่ถูกเลือก
เดิมอยู่บนยอดไหนคะพี่
อยู่บนยอดนี้เลยที่เห็นหมอกปกคลุมนี่แหละครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อบรรพบุรุษพี่อยู่บนนั้น แล้วก็โดนต้อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ต้อนลงมาฮะโดนต้อนลงมาเรื่อยๆต้อนลงมาหลายดอยแล้ว <laughs> จนไม่มีที่จะอยู่แล้วแต่ก่อนมันก็มีเรื่องเล่านะก็คือเดิมทีเรามาอยู่อยู่แล้วเขามาไล่แล้วเราก็ไม่ไปก็คือว่าขอตายที่เนี่ยก็คือไล่แล้วเราก็ไม่ไปทางผู้ใหญ่ผมนะบอกว่าคือสู้ให้เราอยู่เป็นกันชนที่นี่ดีกว่าทหารคุณมาเป็นหนึ่งกองร้อยหนึ่งกองพันมาก็ตายครับเพราะว่าคอมมิวนิสต์เต็มไปหมดเพราะเขาเห็นในเครื่องแบบเขายิงอยู่แล้วแต่พวกเราคือเป็นคนธรรมดาเป็นชาวบ้าน
ขอเป็นกันชนเหอะอย่าไล่อีกเลย
เป็นคัน อ่าเป็นกันชนให้ทหารดีกว่าแล้วชี้เป้าว่าตรงนี้อยู่คอมมิวนิสต์อยู่แล้วคุณไปบอมเขาดีกว่าเลยอยู่ได้จนทุกวันนี้
โอ้นั่นคือที่มาที่ขอตายตรงนี้แหละ
ส่งทหารเท่าไหร่มันก็ตายหมดฮะเพราะว่าเขาแฝงตัวกับชาวบ้านเนาะเขาไม่ได้มีชุดเนี่ยเขาก็ประเภทเหมือนกองพลซุ่มยิงแอบยิงยิงแล้วก็เข้าป่าแอบยิงแล้วเข้าป่ามาเท่าไหร่ก็ตายครับ